เปิดช่องเองเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
เอ่อ fonnie Channel ค่ะ
อ๋อ
น่ากินมากเลย
อันนี้เผ็ดมากเลยนะ
อันนี้เป็นหมาล่าเสฉวนหรืออะไรคะอ่า
จ้า
ค่ะ มีกี่สาขาคะ สาขาเดียว สาขาเดียวเนาะ ว้าว
เป็นเป็นเป็นตัวโน้ตนะ
ปิ้งย่างค่ะ
ไม่ใช่หมาล่าไอ อะไรนะไรเดอร์นะ
โอเค
ปิ้งย่าง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปลง YouTube นะคะ โอเคค่ะ
เปิดช่องเองเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
เอ่อ fonnie Channel ค่ะ
อ๋อ
น่ากินมากเลย
อันนี้เผ็ดมากเลยนะ
ค่ะ อันนี้เป็นหมาล่าเสฉวนหรืออะไรคะอ่า
จ้า
ค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้า ชิมหมาล่าด้วยกันจ้ะ หมาล่าเสฉวน อืม อากาศหนาวๆทุกคน พัทยาหนาวแล้วจ้ะ อืม อร่อยไหม อร่อยมาก อืม เขาตะโล ซอยสามทุกคน อืม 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 อร่อยมากเลย รสชาติจัดจ้านมาก มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนเนี่ยออกมาให้ดูเนาะ อือพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ หน้าดำนิดนึงนะจ๊ะ ทุกคนแบตหมดนะจ๊ะ มากินด้วยกันเด้อทุกคน อืม แซ่บมาก มีทั้งเป็นแบบสามชั้นแล้วก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่ฮอทดอกเดี๋ยวชิมนี้ให้ดูดีกว่าเนาะ อืม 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 เผ็ดมาก เผ็ดมาก อืม อืม เอ้ยชิมอันนึง อืม เห็ด เห็ดพันเบคอนทุกคน อืม ปลาหมึกทุกคน อืม ไม้สิบบาทแล้วก็สิบห้าบาทนะจ๊ะ อืม เผ็ดแสบลิ้นเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่เคยกินนานแล้วเนี่ยเนาะ เคยกินไหม เคยกินแบบนี้ไหม
บ่อย
อือหือ กินกับแตงกวาทุกคน รสชาติจัดจ้าน เอาชิมเห็ดอันนึงนะคะ อืม อร่อยมาก จะบอกว่าลิ้นชาเลยทุกคน อืม ขายดีนะคะ ลูกค้าต่อคิวเลย ไม้สิบบาทเนาะ ลูกค้าเยอะ ไม้ใหญ่ก็สิบห้าบาท แล้วก็ มีแก๊ปด้วยนะคะ แก๊ปรอหน้าร้านเต็มเลยนะคะ อืม หมาล่าเสฉวนเขาตะโลซอยสามนะจ๊ะ อืม แซ่บๆ รสชาติเผ็ดแซ่บจัดจ้านเลย ขอตัวไปทานต่อ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ